สุขมากแล้วก็ลืมเนื้อลืมตัว ไปในทางที่ผิดที่พลาดเสียมากต่อมากไม่สนใจที่จะนำสมบัติเหล่านี้ไปทำประโยชน์แต่อย่างใด ไปเที่ยวจ้างเที่ยววานผู้ยากผู้หญิงลูกใครก็ตามเมียใครก็ตาม มาบำรุงบำเรอจนกระทั่งครอบครัวเย่าเรือนเขาเป็นไฟทั้งกองเป็นไฟทั้งกองเผาไหม้กันเกิดความเดือดร้อนวุ่นวาย เพราะเศรษฐีลืมตัวสามสกุลนี่แหละ ไปจ้างไปวานเอาเมียใครก็ตามไปจ้างมาบำรุงบำเรอลูกใครก็ตามจ้างมาบำรุงเลยใครจะไม่เสียใจ เมียใครก็เสียใจถ้าอย่างเป็นอย่างยกตัวอย่างใกล้ๆนี่หากว่าอย่างเป็นเมียหลวงตาบัวนี่ใครอยากตายให้มา ถ้าอยากตายให้เขียนใบตายซะก่อนแล้วมายื่นใบตายนี่ให้หลวงตาบัวแล้วค่อยมาล่วงเกินเมียหลวงตาบัวแล้วคอขาดเดี๋ยวนั้นเลยนี่เป็นยังไงเจ็บใจมากไหม เมียของใครใครก็เจ็บใจผัวใครใครก็เจ็บใจ แล้วเศรษฐีสามสกุลนี้ไปทำความบอบช้ำจิตใจเขามากมายก่ายกอง ไม่ใช่สกุลหนึ่งสกุลเดียวได้รับความเดือดร้อนเพราะเศรษฐีหน้ามืดด้วยกิเลสด้วยกามกิเลสนี่ ไปว่าจ้างผู้ยากผู้หญิงมาบำรุงบำเรอ เนี่ยพอตายลงไปแล้วท่านั้นบึ่งลงนรกเลย จนกระทั่งป่านนี้ยังไม่ได้ขึ้นนะในตำราท่านนี้ ไปตกนรกก็คือเศรษฐีสามสกุลนี้ ไปตกนรก 60,000 ปี ตามท่านแสดงไว้เป็นบาลีแต่เราจะไม่แสดงไม่เอายกบาลีออกมาจะยกแต่เนื้อความออกมาว่า พวกเราทั้งหลาย เนี่ยในเวลามีชีวิตอยู่ก็ไม่ได้ทำบุญให้ทานไม่ได้ทำที่พึ่งแก่ตน พวกเราทั้งหลายจึงจัดว่าเป็นผู้มีชีวิตอยู่ชั่วช้าแล้ว นี่บท ไปตกในนรกนั้นนะ ตกนรกนี่ กล่าวคาถาสี่บทสี่บาทไม่จบ คาถานั้นมีสี่บทสี่บาทว่าทุสะนะโสนั่น เวลาลงนรกตกลงนรกไปนี่ ตั้งแต่พื้นนรกไป ถึงก้นนรกเป็นเวลา60,000 ปี กว่าจะถึงก้นนรกแล้วอยู่ในก้นนรกนั้นอีก60,000 ปี แล้วก็ลอยขึ้นมาทั้งที่ไฟนรกเผาอยู่ตลอดเวลานั่นแหละ ลอยขึ้นมาก็60,000 ปีพอโผล่หน้าขึ้นมาจะกล่าวคาถาสี่บทสี่บาทนี้ยังไม่จบเลย ทุสะนะโสเท่านี้ไม่จบตกลงไปอีกแล้วนี่แหละได้รับความทุกข์ความลำบาก ในคาถาที่หนึ่งท่านแสดงไว้ดังที่อธิบายฟังแล้วคาถาที่สองเมื่อพวกเราทั้งหลาย ลงไปถูกไฟไหม้อยู่ในนรกตั้ง60,000 ปี โดย บริบูรณ์แล้วที่สุดแห่งทุกข์นี้จะปรากฏเมื่อไหร่ และคาถาที่สามก็ว่าที่สุดแห่งทุกข์ไม่มีปรากฏ คือไม่ปรากฏ เพราะเหตุไรเพราะกรรมชั่วที่ร้ายแรงที่สุดพวกเราทั้งหลายได้ทำมาแล้วในคราวเป็นเศรษฐีนั่นนะ และบทที่สี่ ว่าเรานั้นเวลาพ้นจาก นรกนี้แล้วได้เกิดเป็นมนุษย์ เราจะเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยสติปัญญาไม่ประมาทถึงพร้อมด้วยศีล จากกระทำกุศลให้มากมูลแน่ว่างั้นนี่ พอว่าจะทำกุศลให้มากมูลแน่คือไม่เป็นอื่นอย่างนี้ วันหนึ่งว่าเขามีความยิ้มแย้มแจ่มใสว่าจะพ้นจากนรกในวันพรุ่งนี้เพราะเขาดีใจ ที่ตกนรกมาตั้งกับตั้งกันแต่ไม่ได้เป็นมนุษย์เมื่อได้มาเป็นมนุษย์แล้วก็สร้าง ความดีอย่างมหัศจรรย์ให้ได้พ้นจากทุกข์นี่เขาแสดง ท่านแสดงไว้ว่าทุสะนะโส นี่แหละคาถาสี่บทเนี่ย คาถาเต็ม เราจะยกให้ฟังเพียงย่อๆนะ ทุชีวิตะมัชชีวิมาทุนั่น เรียกว่าทุชีวิตะ มัชชีวิมาอันสอง ทุสะ สัตถิวสาสาสานิปริปุณนานิสัพพโสนี่ อันที่สองอันที่สาม ว่าไงทุสะนะโสนะนั่นคือว่า นัตถิ คือว่าความทุกข์ที่สุดแห่งทุกข์นั้นจะมีเมื่อไหร่